ครับทีมงาน ราย
เรียงบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานขั้นตอนสุดท้าย
ไทย
หน้าที่ระทึกใจนะครับ
ลายอีสานนะครับ
นักสู้จากเบญจลักษ์
20 50นะครับเลขกำกับนะครับ รายอีสานนะครับ
ครับ
ขวัญใจหมอชมนี่
ครับพอดีทางจะได้แจ้งมาเล็งเขาเด้อสองบังสุดท้าย นะครับมันเกิดเวลาเพิ่นนะครับขอบคุณครับ
ครับมันเกินเวลาประกันภัย
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะที่เชิญ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานลายอีสาน จงโชคดี
3 2 1ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
มันฟังความขนาดวะ
ไปได้เสยนะครับ
ไฟสมัยมันเป็นแล้วมันซุปเปอร์บอบินเบาเดี๋ยวมาอะไรนี่
บอกยามันกับยา
ปะ
เหมือนกันไปครับเป็นด้วนๆนะฮันเดอร์ด้วนๆนะครับ
เราไปได้นะครับ รายอีสานนะครับ ล่างไปลงล่างไปเขาไม่อะไรขึ้นกันนะครับ
60ผ่าน
ครับรุ่นหาอีกร้อยนะครับรุ่นหาอีกร้อยได้บอเบิงกันนะครับ
นะ
ครับอีกร้อยหนึ่งเบิงกันเด้อนะครับ
ใกล้เคียงกับวงงานเลยละนะครับ
ครับถือว่า มีเบียดแน่นะครับเบิงกันนะครับ
ครับวงงานเด้อที่เด้อเบิ่งน้ำเด้อ
ครับ
ดูกันไปก่อน ยังไม่สรุปนะ
ลายอีสานนะครับ
ดูดีๆ
หางเบานะครับหางเบา
ออกซ้ายตลอดแล้วนะครับให้ระวังน้ำเด้อในบริเวณงานครับ
บ่ได้ออก
ทั้งไอ้รอดว่าเบิ่งเลข70ผุดแล้ว
เพราะว่ามันบ่ได้ออกซ้ายเดี๋ยวว่ามันออกขวาเด่น
ออกขวาก็ออกขวา
หันหน้าไปหาผมไปเพื่อออกขวา
ครับผม
ครับคอยโยกคอยลดระดับเบาๆนิ่มๆ
เบิ่ง70 80ใน
10 คะแนนผ่าน
เบิ่งเลยนะครับมันออกดี ออกเพราะมันสิผิดแต่มันจะให้
ออกขวาออกขวา
ครับ
ตุ้ยเอ้ยมึงขับรถมามึงแนมขึ้นมึงในเด้อนั่น
ครับไปทางที่พักบังไฟนะครับ ไปทางเต็นท์บังไฟ30ผ่าน
บาน จะไปตั้ง8คนได้บาทมันไปเรื่อย
ฟันต้องพ่อแม่นมันจะไปว่าว
<laughs> กาซื้อๆว่าได้ฟัน
กันกากับ
ฟาดลงน้ำด้วยนาฬิกา
ครับ ครับตอนนี้กำลังได้360
ลายอีสานนะครับ
ฟาดโลดนะวะ
ฟาดจังไหนจังหวะจังสัน
มันแม่นของเพิ่น
บ่
ใส่นาฬิกา
แม่นนี่ยังไม่ได้เก็บสิบแห้งนะคุณอยู่เมืองฝ่ายามเจ้าหันหัวพายเสียบายลงคอ เตา85ผ่าน
200ได้ซ้ำนั่นบ่เลย
ทำทันตัว
ดีตัวพอ
ตามลงมา เตอร์393
193 คะแนนนะครับ ไร่อีสาน
คือให้แล้วเนาะ